สวัสดีครับท่านผู้ชมครับได้เวลานวัตกรรมของท่านครับเราพบกันทุกวันเสาร์ในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับเราสรรหาเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่เป็นนวัตกรรมเรื่องราวที่เป็นความคิดสร้างสรรค์มามอบให้กับท่านผู้ชมถึงบ้านครับวันนี้ครับเราพาท่านผู้ชมไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งครับซึ่งเป็นประธานบริหารบริษัทในเครือ JW Group คนที่มีประสบการณ์ในการสร้างที่อยู่อาศัยทั้งแนวตั้งและแนวนอนคนที่มีความรักในชีวิตความเป็นอยู่ของทั้งคนและสัตว์จึงเป็นแนวคิดของการสร้างที่อยู่อาศัยให้อยู่ร่วมกันได้ในพื้นที่เดียวกันทั้งคนและสัตว์เป็นแนวคิดที่ทันสมัยเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากครับด้วยวิสัยทัศน์ของคนนี้ครับทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆในการพัฒนาที่อยู่อาศัยแหล่งที่จะทำให้คนเมืองมีความสุขกับการเดินทางแหล่งที่จะทำให้คนเมืองนี้มีความรู้สึกว่าที่อยู่อาศัยในปัจจุบันนั้นเราสามารถอยู่ด้วยกันได้ทั้งคนและสัตว์และใกล้ แหล่งคมนาคมอย่างยิ่งครับแนวคิดดีเหลือเกินครับเพื่อตอบรับการเข้ามาของอาเซียนหรือ AEC ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับติดตามได้เลยครับพบกับคุณวิสิษฐ กอวรกุลนะครับที่จะมาเล่าเรื่องราวให้กับเราฟังนะครับหลังจากนั้นเรามาพบกับ นักศึกษาที่เพิ่งจบการศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับเธอมีแนวคิดในการทำตุ๊กตาเซรามิกเป็นรูปของบัณฑิตเกิดจากจินตนาการหรือแรงบันดาลใจที่เธอเห็นรุ่นพี่รับปริญญาแล้วถ่ายรูปกันเอ๊ะ เราจะพัฒนาเป็นตุ๊กตาเซรามิกเพื่อสามารถเป็นผู้ประกอบการรายย่อยหรือเจ้าของธุรกิจเล็กๆได้ไหมแนวคิดของผู้หญิงเล็กๆคนนี้ครับคือฟ้าของคณะศิลปกรรมศาสตร์มาลองดูกันนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับช่วงสุดท้ายเป็นช่วงที่ เราพาท่านผู้ชมไปลงที่ชุมชนบัวแก้วพัฒนาที่ตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเป็นความร่วมมือกันของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีไปทำการอบรมทำปุ๋ยหมักชีวภาพอัดเม็ด โดยมืออาชีพที่มีความชำนาญทั้งสองด้านเป็นความร่วมมือทางวิชาการของคนที่ชำนาญด้านปุ๋ยและคนที่ชำนาญด้านการบริหารธุรกิจเรื่องราวทั้ง3ตอนที่เราเตรียมไว้ให้กับท่านผู้ชมเราพร้อมแล้วครับท่านผู้ชมครับพร้อมหรือยังครับตามเรามาเลยครับ ช่วง Innovative Talk วันนี้ครับท่านผู้ชมครับเราพาท่านผู้ชมมาที่บริษัท JW Group นะครับมาพบกับวิสัยทัศน์ของประธานบริหารของบริษัทในเครือ JW Group จำกัด คนหนุ่มไฟแรง คนหนุ่มที่มีความรู้ คนหนุ่มที่มีประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล หลากหลายเรื่องครับ วันนี้เราจะคุยกันที่บริษัทแห่งนี้ครับ ขอต้อนรับคุณวิสิษฐ กอวรกุล สวัสดีครับ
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 ขอบคุณครับที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ
ครับยินดีครับ
ครับขออนุญาตเรียกคุณเอเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับ ก่อนที่จะมาเป็น JW Group ครับคุณเอครับอยากจะให้เล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังนิดนึงครับว่ามีความเป็นมายังไงครับ
ครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมนั้นเกิดเติบโตมากับในวงการอสังหาริมทรัพย์
ครับ
นะครับเนื่องจากคุณพ่อผมนั้นคุณสุชาติกวรกุลนั้นได้
ครับ
เป็นผู้ประกอบการในอสังหาริมทรัพย์โดยใช้ชื่อโครงการว่านิรันดร์
นิรันดร์นิรันดร์คอนโดที่เราเห็น
นะครับ ใช่ครับนิรันดร์คอนโดที่มีเกิดขึ้นมากมาย
ครับ ครับ
นะครับโดยที่ท่านนั้นได้เป็นประธานบริหารร่วมหุ้น
ครับ
นะครับกับกลุ่มเพื่อนๆของเขา
ครับ
นะครับแล้วก็ผมนั้นก็เติบโตมากับวงการอสังหานะครับตามที่กล่าวไว้ฉะนั้นเนี่ยใจหรือในตัวของผมนั้นเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ ครับ
เรารักในด้านนี้
ครับ
นะครับเรารักในด้านนี้เพราะฉะนั้นเราเองนั้นก็ได้มีประสบการณ์จากการเรียนรู้จากท่านประสบการณ์ที่ได้จากท่าน นะครับก็ จนถึงเวลาหนึ่งนะฮะเมื่อเรามีความพร้อมนะครับเราก็เลยมาก่อตั้งบริษัทโดยใช้ชื่อว่าบริษัท JW Real Estate
กี่ปีแล้วครับ
นะครับ
JW
10 ปีครับ10 ปีนะครับโดยที่เราได้อัปเกรดนะครับใน
10 ปี ครับ
Product ของเรานั้นให้ขึ้นมาจากในกลุ่มของนิรันดร์นะครับต้องบอกว่าจากเดิมนั้นนิรันดร์นี้
ครับ อืม
ได้ทำคอนโดในราคาถูกนะครับโดยคุณพ่อได้เป็นผู้ก่อตั้งสโลแกนว่าผ่อนถูกกว่าเช่า
ครับครับ ผ่อนถูกกว่าเช่าดังมากครับเมื่อก่อน
นะครับนั่นหมายถึงว่าคุณไปเช่านะครับ10 ปี 20 ปียังไม่ตกเป็นของคุณแต่ถ้าคุณซื้อคอนโดนะครับคุณนำเงินตรงนั้นไปผ่อนกับธนาคารนั้นซึ่งถูกกว่าเช่าด้วย
ครับ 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 ได้เป็นเจ้าของ
นะฮะได้แต่เมื่อ 20 ปีคุณได้เป็นเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นก็ต้องยอมรับว่าในกลุ่มนิรันดร์นั้นได้ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย
ครับ ครับดังมาก
นะครับสามารถผลิตคอนโดออกมาสู่ท้องตลาดได้หลายหมื่นยูนิต
ครับ
นะครับ
ผมจำได้ว่าช่วงนั้นนิรันดร์คอนโดนี่บูมจริงๆนะครับหลายๆหลายๆพื้นที่ในกรุงเทพเลยครับ
ครับ ใช่ครับ
พอมาเป็น JW แล้วครับเริ่มต้นยังไงครับ
ครับก็ หลังจากที่ผมได้ฝึกฝนนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากคุณพ่อมาได้ระดับหนึ่งนะครับเราก็มาก่อตั้งเป็นบริษัท
ครับ
JW โดยเราได้ทำโครงการบ้านเดี่ยว
ครับ
นะครับค่อยต้องยอมรับว่าเราก็ยังเงินทุนน้อยนะครับในช่วงนั้นก็ค่อยๆก่อตั้งนะครับโดยที่ใช้เงินต่อเงินไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ทำโครงการบ้านเดี่ยวตรงทุปปัตตมีจำนวน14ยูนิต
ครับ
นะครับแล้วก็คอนโด เป็น low rise 5 ชั้นตรงรัชดา32อีก 110 ยูนิตนะครับในช่วงนั้นแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
นะครับจนณวันนี้เนี่ยจำนวนคอนโดที่เราผลิตออกไปแล้วก็ร่วมประมาณ1,000 กว่ายูนิตละ
ครับ
นะฮะแล้วก็โครงการหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์อีกต่างหากนะครับ
ครับ มีโอกาสได้คุยกับคุณเอ๋นอกรอบก่อนที่จะเข้าสู่รายการ
ครับ
ช่วงภาวะอุทกภัยที่ 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วเกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดความคิดสร้างสรรค์มากในการทำบ้านจัดสรรขึ้นมาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับประเด็นนี้
ครับก็ต้องบอกว่า เราต้องย้อนกลับไปที่อดีตเลยนะฮะเมื่อปี 26นั้นเนี่ย
ครับครับ ฮะ
ตอนช่วงตอนนั้นผมยังเด็กและผมยังอยู่แถบสุขุมวิท
ครับ
ซึ่ง ผมได้รับรู้ว่า ในสุขุมวิทนั้นน้ำท่วมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรามคำแหงลำสาลีหรือแถบสุขุมวิทบางจากพระโขนงตรงนั้นน้ำท่วมเยอะมากแต่ดอนเมืองน้ำไม่ท่วมเลย
ครับ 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 เป็นที่ดอน
นะครับเป็นที่ดอนน้ำไม่ท่วมเลยแต่เมื่อปี
ฮะ
54 มันตรงกันข้ามหมดเลย
ครับ อืม
ดอนเมืองน้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าเราจะเอาคำว่าธรรมชาติของภูมิประเทศหรือจะเอาของการบริหารจัดการ
ครับ อืม
เป็นตัววัด
ครับ
เราตอบไม่ได้ในอนาคต
ตอบไม่ได้ครับ
นะครับจนทำให้ผมเกิดนวัตกรรมใหม่ก็คือการก่อสร้างรูปแบบบ้านใหม่ก็คือเป็นบ้านยกระดับ
ครับ ครับ
นะครับเป็นบ้านยกระดับโดยที่เราไปนึกถึงบ้านแถบจังหวัดอยุธยาคือบ้านทรงไทยยกใต้ถุนสูง
บ้านทรงไทย ครับ
นะครับนั่นเท่ากับว่าน้ำที่มานั้นไม่ได้สร้างปัญหาให้กับตัวบ้านเลย
อืม
นะครับเพราะว่าเรามีใต้ถุนที่สูงขึ้น
ชั้นล่างปล่อยโล่ง
ชั้นล่างปล่อยโล่งแต่น้ำไม่ท่วมชั้นล่างนั้นเราจอดรถสบายๆเลย
ครับ ครับ
จากเดิมพื้นที่ 18.5 ตารางวานั้นเราจะสามารถ จอดรถได้เพียง1 คันห้องรับแขกเล็กๆนะครับแต่พอเรายกระดับไปนั้นเพราะนั้นตรงพื้นที่ข้างล่างเราโล่ง
ครับ ครับ ปล่อยโล่ง
เราสามารถมีที่จอดรถไปถึง2คัน
ครับ
นะครับมีห้องแม่บ้าน
ครับ
นิดนึงนะครับตรงนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้พื้นที่ใน 18.5 ตารางวาได้มากขึ้นทั้งแต่ต้นทุนในการก่อสร้างเราเพิ่มเพียงประมาณ 5-10% เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ลูกค้าได้บ้านของเราไปนั้นก็เท่ากับว่าลูกค้าได้ สิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่ตอบโจทย์ความต้องการสิ่งที่
ครับ
ไม่ต้องกลัวในเรื่องปัญหาของน้ำ
ความมั่นใจนะ
นะครับที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะเราไม่รู้
ครับ ครับ ครับ
นะครับว่าอนาคตจะเป็นอะไรโดยเฉพาะปัญหาภาวะโลกร้อนน้ำแข็งละลายอะไรต่ออะไรเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตแต่ถ้าเราเตรียมตัวมาดีตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าเราตอบโจทย์
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
ให้กับกลุ่มลูกค้าที่มีความมั่นใจในโครงการของเรามากขึ้นทันที
อืม ครับ ครับ ประสบความสำเร็จมากไหมครับโครงการนี้
ตรงนี้ต้องบอกว่าในช่วงแรกนั้นก็ยังค่อนข้างอืดเพราะว่าเราได้ กำการก่อสร้างแล้วก็ค่อยเปิดขายนะครับแต่ระหว่างก่อสร้างนั้นเราก็เปิดขายไปบ้างนะครับแต่ลูกค้ายังไม่เข้าใจและเห็นภาพมาก
ครับ ครับ
ก็ยังยอดขายก็ยังไม่ค่อยดีแต่หลังจากที่บ้านตัวอย่างเราเสร็จต้องบอกว่าลูกค้าให้ผลตอบรับค่อนข้างดี
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าในราคาที่เราทำออกมานั้นก็เปรียบในท้องตลาดเนี่ย เราสูงกว่าท้องตลาดประมาณ 10% แต่ท้องตลาดที่ผมกำลังกล่าวถึงนั้นเป็นบ้านแค่2ชั้นจอดรถ1 คันแต่ของผมเป็น3ชั้นจอดรถได้2คันแล้วก็
ครับ อืมครับ
safety ในเรื่องของระบบน้ำที่จะมาอนาคตถ้าน้ำมาคุณจะอยู่ในบ้านคุณก็อยู่ชั้น2คุณไม่เสียหาย
ครับ ครับ
นะครับเพราะมันยกระดับขึ้นไปถึง3เมตรถ้าตรงนั้น3 เมตรเนี่ยยังต้องเสียหายแล้วผมบอกเลยว่าที่เหลือก็คือเป็นทะเล
ครับ ครับ ได้ความมั่นใจ
ครับ
ครับ
นะครับหลังจากนั้นยอดขายก็ประสบความสำเร็จดี
ได้ความปลอดภัย ครับ
นะครับ
เห็นแนวคิดเกี่ยวกับคนที่รักสัตว์แต่ต้องการที่จะเลี้ยงดูแลน้องหมาน้องแมวอยู่กับตัวเองตลอดแนวคิดอย่างนี้ยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วก็อย่างที่กล่าวนะว่าได้คุยกันในครอบครัวว่าณวันนี้
ครับ
ด้วยอาชีพของเราที่เราประกอบการในเรื่องของอสังหาเกี่ยวกับเรื่องคอนโดนั้นมีกฎอยู่ว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นอาคาร
ครับ อืม แทบทุกที่
นะฮะนะแต่ทุกที่แต่ขณะเดียวกันณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
กลุ่ม นะฮะกลุ่มลูกค้าเนี่ย ค่อนข้างรักสัตว์มากขึ้นนะครับกระแสการรักสัตว์ในเมืองไทยเราเยอะมากขึ้นมาก
อืม ครับ
นะครับในช่วงประมาณ5ปีหลังนี้
ครับ
โดยที่ ในช่วงน้ำท่วมเราจะเห็นมากเลยว่าโอ้โห
ใช่ใช่
อุ้มสุนัขอุ้มแมวอุ้มอะไรออนออกมานะครับนั่นเท่ากับว่าเราเห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมามองว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้เราจะสามารถผลิตคอนโดได้ไหมที่เป็นคอนโดสำหรับ
ฮะ ครับ
สามารถเลี้ยงน้องหมาได้ด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่าบางครั้งเขาไม่อยากอยู่บ้านแต่เขาอยากอยู่คอนโดแต่เขาอยู่คอนโดได้แต่เขาเลี้ยงน้องหมาได้ด้วยเฮ้ยมันได้ไหม
อ่า ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ไปดูในเรื่องของกฎหมายมันก็ตอบว่าได้
ครับ
แต่อยู่ที่ความยินยอมของ
อืม
อาคารนั้นๆผู้อาคารอาคารนั้นๆ
ครับ อ๋อยังมีช่องว่างอยู่
แค่นั้นเองแค่นั้นเองมันไม่ได้กฎหมายว่า อาคารนั้นห้ามเลี้ยงสุนัขแต่มันอยู่ที่ว่าการตกลงของในอาคารนั้น
ครับ ครับ
ว่าคุณยินยอมไหม
อ่า
ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเปิดตอบโจทย์ตรงนั้นได้
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีโครงการที่จะผลิต นะครับคอนโดที่สามารถตอบโจทย์คือเลี้ยงน้องหมาได้
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเป็นโรงแรมสำหรับน้องหมานั่นหมายถึงคุณไปทำงานแต่คุณไม่ต้องขังน้องหมาคุณไว้ในห้อง
อืม ครับ
คุณสามารถมาฝากเรา แต่ต้องยอมรับว่ามีค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับแล้วก็มีเป็นโรงพยาบาลสัตว์
ครับ
นะครับฉุกเฉินตรงนั้นเลย
อืม
นะครับมีศูนย์ออกกำลังกายให้กับน้องหมา
ครับ
นะครับโดยที่รับทั้งคนนอกคอนโดแล้วก็ในคอนโดด้วย
อ๋อคือคุณเอกกำลังวาดภาพให้เห็นว่าชั้นหนึ่งนี่ครบหมดสำหรับคนที่รักสัตว์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับประมาณนั้น
อยู่ได้เลย
นะครับก็คือข้างบนก็คือสามารถเลี้ยงน้องหมาได้แต่เราก็จะแยก
ครับ
area ออกมาชัดเจนสำหรับว่าพื้นที่นี้สำหรับว่าที่จะปล่อยน้องหมาออกมาขับถ่ายหรืออะไรได้
อืม อ๋อครับ
คือให้แยกออกไปชัดเจนนั่นเท่ากับว่าคนที่ไม่ได้เลี้ยงน้องหมาคุณไม่ต้องมาอยู่อาคารนี้คุณแยกโซนออกไปมันก็คงไม่ได้เสียหายอะไร
ครับ ครับ อ๋อแยกไปเลย สำหรับคนที่รักสัตว์
ใช่ครับ
ครับผมว่าตลาดตรงนี้กว้างนะคุณเอ๋
ค่อนข้างดีเลยฮะเพราะว่าอย่างที่เรียนนะฮะว่าณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ครับ ใหญ่มาก
ยิ่งถ้าเราไปสังเกตในโรงพยาบาลสัตว์นั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ให้กับน้องหมาเนี่ยในการรักษาเนี่ยค่อนข้างไม่ได้ถูกกว่าคนเลย
อืม ครับ
นั่นเท่ากับเป็นการตอบโจทย์ว่าคนเหล่านั้นณวันนี้เนี่ยกระแสของการรักสัตว์เนี่ยต้องให้ความสำคัญกับน้องหมาหรือก็สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย
ครับ
ให้ความสำคัญเท่ากับ1คน1ชีวิต
ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาสุนัขหรือน้องหมาของเราผมว่าบางทีก็แพงกว่าที่เราจะดูแลรักษาตัวเองนะ
ต้องเรียนอย่างนี้ว่าอย่างวัคซีนเข็มหนึ่งเนี่ย
ครับ
600-700 บาทซึ่งถ้าเทียบกับคนวัคซีน1เข็มก็ราคาเท่านี้เลยนะฮะ
คุณเอ๋ลองเล่าประสบการณ์ตรงที่พา สุนัขที่บ้านที่อายุเยอะๆฮะ
ฮะ ก็พอดีว่าที่ผมได้รับรู้ก็คือทางตรงเลยนะฮะก็คือล่าสุดเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยมันมี
ฮะ
สุนัขที่บ้าน
ครับ
อายุ14ปีมีปัญหาเรื่องกระดูกไขสันหลังนะฮะแล้วก็ต้องผ่าตัด
ครับ
ผมงงมากเช็คบิลออกมา 30,000 เศษ
30,000เศษ
นะฮะ
ครับ
30,000 เศษหรือล่าสุดผมได้พาน้องหมา puppy เลยเนี่ยอายุ 2เดือนไปฉีดวัคซีน
ครับ
ค่าวัคซีนเนี่ย700บาท
ครับ
นั่นเปรียบเสมือนว่าถ้าเด็กทารกไปฉีดวัคซีนก็ราคาเท่านี้
อืม ครับ
ผมบอกได้เลยว่าการรักษาน้องหมาณวันนี้เนี่ยราคาเท่ากับเด็กทารกเลย
อืม ครับ
นะฮะทั้งที่ผมเรียนได้เลยว่าต้นทุนมันถูกมาก
นี่จะ
ต้นทุนไม่ว่าจะเป็นพยาบาลก็คงไม่ได้เป็นพยาบาลมืออาชีพเหมือนในโรงพยาบาลทั่วไปนะฮะแต่พยาบาลน้องหมาเนี่ยก็ผมว่าแค่เด็กมีประสบการณ์บางนิดนิดหน่อยๆก็ได้โดยที่ไม่ต้องไปเรียนรู้เลยด้วย
อืม ครับ
นะครับผมว่าตรงนี้มันต้นทุนมันถูกมากเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะทำยังไง
ครับ
ที่ให้กับกลุ่มลูกค้าผมนั้นได้รักษาพยาบาลในราคาที่ถูก
อืม ครับ 30 บาทรักษาทุกโรค
ก็ถ้าเป็นไปได้ตรงนั้นยิ่งดีนะฮะ ยิ่งดีนะฮะคือทำยังไงที่จะตอบโจทย์ให้กับกลุ่มลูกค้าได้แล้วก็เป็นการตอบให้กับกลุ่มคนนอกที่มารักษาในราคาถูก
<laughs> ครับ ใช่ ผมว่าส่วน
ให้คุณอีกด้วย
คุณเอ๋ครับเรื่องราวความคิดสร้างสรรค์พวกเนี้ยสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ยังไงผมเห็นมีของใหม่ตลอดกับความคิดของคุณเอ๋ที่ผ่านมา
ต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบช่างสังเกต
ครับ
ชอบช่างสังเกตแล้วก็ชอบ
อืม
แก้ปัญหาแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับคน
คือคิดเองตอบเองเลยอืม
คิดเองคิดเอง นะครับก็จะดูตามหลักของความเป็นจริงตามหลักของตลาดตามหลักของกลไกต่างๆต้องเป็นไปได้และสอดคล้องกัน
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
นะครับอย่างที่ผมเรียนว่าตอนนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้เฉพาะพนักงานในสนามบินดอนเมืองตอนนี้ร่วมหมื่นคน
หมื่นคน
ค่าใช้จ่ายในการเดินทางของคุณแต่ละวันเป็นยังไง
เออฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมาซื้อตรงนี้ไว้เนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ อนาคตคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าคอนโดยังไงก็มีมูลค่าเพิ่ม
อืม
ปีต่อปี
เป็นนักลงทุน
ใช่ฮะเป็นนักลงทุนปีต่อปีได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณซื้อวันนี้คุณไม่ได้ลงทุนวันนี้แล้วคุณได้
ครับ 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 อืม
กลับไปแค่เท่าทุนแต่ผมมั่นใจดีกว่าคุณเอาเงินไปซื้อพันธบัตร
ครับ นอกจากอสังหาริมทรัพย์เห็นเป็นคนชอบเล่นฟุตบอลมากทำสโมสรฟุตบอล JW ด้วยครับ
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับเรื่องนี้ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมเองนั้นเหมือนกับอะไรที่มันใช่มันจะมาเองโดยที่บางครั้งเราไม่ได้การตั้งตัวเลย
โชคชะตา
นะฮะอย่างผมเคยเป็นผู้จัดการทีมชาติเยาวชนชุด19 ปีนั้น
19 ปี
นะครับทีมชาติไทย เรียนตรงๆเลยว่าผมไม่ได้ตั้งตัวเลยจากการเชื้อเชิญของผู้ใหญ่แค่นั้นเองนะครับว่ามาทำกันไหมอะไรเงี้ยเอาสิเอาสิสุดท้ายก็ให้เชิญให้ไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมก็คือท่านสามารถมนุรีมนะครับท่านได้มาชวนนะครับเราก็ตอบโจทย์ไปว่าโอเคงั้นผมเป็นผู้ช่วยพี่
ครับ
นะครับ
ผมชอบคำตอบคุณเอที่ตอนที่เข้ามาชวนเป็น ผู้จัดการทีมคุณเอตอบว่าไงนะฮะตอนนั้นจำได้ไหมฮะ
ก็บอกเอาสิไม่เป็นไรก็คือหมายถึงว่าคือผมมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าผมเรียนรอดอมานะครับแล้วผมไม่ได้เป็นทหาร
ฮะ อ่าฮะ ครับ
รับใช้ชาติผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเราไปเป็นผู้จัดการทีมแล้วเราได้ไปรับใช้ชาติอีกแบบหนึ่งมันก็ถือว่าเราเกิดมาในแผ่นดินไทยแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม
เราก็ได้ตอบโจทย์ให้กับ
ครับ
รับใช้การรับใช้ชาติได้อย่างหนึ่งคือคนเราเนี่ยฮะไม่จำเป็นต้องคุณต้องเป็นทหารหรอกคุณจะทำอะไรเพื่อแผ่นดินเกิดของคุณได้บ้าง
อืม ครับ ครับ
ผมมีโอกาสตรงนี้ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุด
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นหลังจากตรงนั้นแล้วเนี่ยก็เลยไปเป็น
ครับ
ผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับแล้วมีอยู่ทัวร์นาเมนต์หนึ่งนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ อาเซียนที่ประเทศบรูไน
ครับ
นะครับพอดีท่านสามารถไม่ว่างก็เลยให้ผมเป็นหัวหน้าคณะเป็นผู้จัดการทีมไปเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกคนตะลึงมากนะครับ จู่ๆผมพาไปโดยที่ประสบการณ์ยังน้อยแต่ผมสามารถไปให้กำลังใจเด็กและทำทุกอย่างจน
ครับ
ทีมเราคว้าแชมป์นั้นมาได้
ครับอืม
นะครับคว้าแชมป์นั้นได้แล้วหลังจากนั้น ก็ต้องบอกว่าคนก็ให้กำลังใจเยอะแล้วก็ให้
ครับ ครับ
ยกระดับตัวเองขึ้นไปเป็นผู้จัดการทีมเต็มตัว
ครับ ครับอ๋อ
นะครับก็ค่อนข้างมีอะไรเซอร์ไพรส์สร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองแล้วก็ทีมชาติได้พอสมควร
ครับ ครับ
นะครับ
ประเด็นอสังหาประเด็นคอนโดประเด็นกีฬาฟุตบอลผมถามเรื่องประเด็นเรื่องการศึกษานิดนึง
ครับ
ผมทราบว่าคุณเอ๋จบปริญญาโทเรียบร้อยแต่เพิ่งมาจบตอนที่เป็นผู้ประกอบการตอนที่ประสบความสำเร็จทั้งชีวิตครอบครัวทั้งหน้าที่การงานแล้วก็มาการศึกษาด้วย
ครับ ครับ
ผมถามง่ายๆว่าทำไมไม่เรียนตั้งแต่ตอนที่อายุยังน้อยแล้วก็ทำไมเพิ่งมาเรียนตอนที่ประสบความสำเร็จแล้วและบริหารเวลายังไงให้ประสบความสำเร็จอย่างนี้
คืออย่างนี้นะฮะด้วยคำว่าผมนั้นเองเนี่ยเป็นบุตรคนเล็ก
ครับ ครับ
แล้วก็เห็นพี่ชาย
ครับ
นะครับเขาเดินทางเดินหน้าเราไปละ
ครับ
เขามีรถเก๋งขับเรายังธรรมดาโนเนมผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเรายังจะมัวแต่ไปเรียน
อืม ครับ
เราคงไม่มีโอกาสที่จะตรงนั้นแน่เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อืม
ทำงานช่วยคุณพ่อละ
ครับ
โดยที่ต้องบอกก่อนว่าในช่วงนั้นเนี่ยผมก็ช่วยคุณพ่อแต่ผมก็มีผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือจะเป็นในเรื่องของงานต่อเติมรับผิดชอบให้ลูกค้าช่วยงานเสริมให้ลูกค้าคืองานต่อเติมเช่นติดเหล็กดัด
อ่าฮะ อ่าอ่าฮะ
เราบริการนะครับตรงนั้นก็เป็นผลประโยชน์ให้กับเรา
อ๋อฮะฮะฮะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นตรงนั้นละเราก็เลยมองว่าเฮ้ยเรียนเดี๋ยวคุณ drop เยอะไม่เป็นไร
เกเรด้วยไหมครับผมถามแทรกนิดนึงตอนนั้น
ต้องบอกว่าตอนนั้นก็อยู่ในช่วงที่วัยรุ่นนี้ก็เกเรพอสมควรนะครับ
วัยรุ่นครับ ผมว่าคุณพ่อสอนไปด้วย learning by doing อ่ะสอนไปด้วยเรียนไปด้วย
ใช่ฮะใช่ฮะ
ครับ ครับ
ใช่ฮะก็เลยหลังจากนั้นก็เลยทำงานไปก่อนจนณวันหนึ่งเรามองว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอาความรู้ ในเรื่องของทฤษฎีต่างๆเข้ามาช่วยกับ
อืม
ตัวในการทำงานของตัวเราเองแล้วก็เราต้องการสร้างมาตรฐานของตัวเราในเรื่องของการศึกษาเพื่อเป็นความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มบุคลากรในองค์กรของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปเรียนนะครับเพื่อที่ต้องเอาความรู้จริง
ครับ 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 ครับ
มาพัฒนาองค์กรด้วย
ทำอะไรมามากมายอย่างนี้นะคุณเอฮะมีหลักใช้ชีวิตและการสร้างความสุขในชีวิตการทำงานยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็บอกตรงว่าผมเวลาถ้าเกิดถามว่าผมเป็นคนที่หาประสบการณ์จากการท่องเที่ยวไหมก็มีไปต่างประเทศบ้างอะไรบ้างแต่จะไม่ใช้คำว่าไปเที่ยวแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ไม่เอาสิ่งมีประโยชน์กลับมา
อืม
ผมไปต้องเอากลับมา
เดินทางบ่อย
เดินทางบ่อยแต่ไปต้องเอาอะไรคือจุดเด่นที่มาพัฒนาเราได้เอากลับมาใช้
ครับ ทราบว่าตอนนี้ก็ส่งเสริมให้ลูกไปเรียนที่ต่างประเทศ
ครับ
แล้วปิดเทอมก็กลับมาต้องฝึกงาน
ใช่ครับ
รับค่าแรงเหมือนพนักงานทั่วไป
ใช่ครับก็คือฝึกเขา
ครับ ฝึกเขา
เพราะว่าผมอยากจะให้เขารู้ว่าระหว่างการเรียน
ครับ
นะครับกับการทำงานมันต่างกัน
ครับ
ซึ่งบางครั้งถ้าบางเด็กบางคนเนี่ยได้แต่เรียนอย่างเดียวแต่ไม่เคยได้ทำงานเลย
ครับ
คุณจะไม่สามารถเอาประสบการณ์ของการทำงานนั้นไป
ครับ
ใช้ในการเรียนได้
ครับ
บางครั้งทฤษฎีมาแต่คุณจะต่อยอดไม่ได้
อืม
คุณจะไม่เข้าใจในทฤษฎีนั้นว่าทฤษฎีนั้นจะไปใช้ยังไง
ครับ ครับ
แต่ถ้าคุณได้มีการทำงานคุณจะอาจจะสามารถแค่ product เดียวคุณสามารถตอบโจทย์กับการเรียนของคุณได้มากขึ้นและคุณจะเข้าใจในการเรียนมากขึ้น
ครับ โอ้ คุ้มค่ามากครับวันนี้ท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาในการพูดคุยกับคุณเอคุณวิสิษฐ กอวรกุลได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับประสบการณ์ประเด็นในเรื่องต่างๆทั้งมุมมองในอสังหาริมทรัพย์มุมมองของการทำกีฬามุมมองของพัฒนา ลูกตัวเองหรือแม้กระทั่งตัวเองนะครับให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครอบครัวแล้วก็การศึกษาควบคู่ไปด้วยกันเกิดจากประสบการณ์ที่สั่งสมมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อและถ่ายทอดมาสู่รุ่นคุณลูกตอนนี้คุณเอก็กำลังถ่ายทอดความรู้นั้นเข้าสู่รุ่นลูกอีกต่อหนึ่ง
ครับ
วันนี้นะครับขอบคุณคุณเอครับขอบคุณคุณวิสิษฐ กอวรกุลขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ